สวัสดีค่ะ จากชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โครงการหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ทางชลประทานร้อยเอ็ด เป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้มาออกร้าน ในงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งใน บูธของเราเนี่ยเราก็จะแนะนำในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งมันจะเป็นโครงการพระราชดำริ ซึ่งอยู่ในการควบคุมดูแลของทางชลประทานร้อยเอ็ดนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในโครงการพระราชดำริ ซึ่งกระจายอยู่ใน หลายอำเภอในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งในวันนี้เราได้นำ ข้อมูลต่างๆนะครับ พร้อมเอกสารนำมาแจกกับผู้ที่เข้ามาร่วมงานเข้ามารับชมมารับความรู้จากทางโครงการชลประทานร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งในตัวนี้เราได้นำแบบจำลองนะครับ แบบจำลองของ อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ซึ่งอยู่ในการควบคุมดูแลของโครงการชลประทานร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ซึ่งมีจำนวน สิบสอง แห่ง นะครับ ซึ่งใน แบบจำลองเนี้ยเราจะ มาแนะนำถึงว่าอ่างเก็บน้ำขนาดกลางเนี่ยเราตั้งที่จุดที่ไหนบ้าง จำนวนกี่แห่งมีพื้นที่ชลประทานเท่าไหร่ ซึ่งในตัวเนี้ยมันจะมีพื้นที่ชลประทานของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวนเกือบ แปดหมื่นไร่ครับ
ค่ะ
เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางมีความจุอ่างเก็บน้ำขนาดกลางรวมทั้ง
ค่ะ
สิบสอง แห่งนี่ก็ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ค่ะ ก็เป็นที่มาและที่ไปของโครงการดีๆของพระราชดำรินะคะ อันท่านใดที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดที่ยังไม่เคยเรียนรู้นะคะ เชิญเด้อค่ะที่มาเรียนรู้ในโครงการดีๆของพระเจ้าแผ่นดินของเฮานี่ล่ะค่ะแล้วก็เป็นเอ่อโครงการที่ตอบโจทย์ที่ เอ่อข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาข้าวหนึ่งเดียวส.ภาณิชย์ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆจากกรมชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญ